ทั้งสีดำคือมือ สีน้ำพองบ้านทาน ด้วยความหักความสงสาร ความสัมพันธ์บ่ขาดสิ้น คือดินฟ้า ดอกแดงมา เอ้ย พี่น้องเอ้ย
ผมบนเรื่องมาเครื่องหอดเน้อในดงดอนใหญ่ แม่บุญยังเทียบไก่เมียเท่าอีพอเลี้ยงพี่น้องเอ้ย
ฟังเด้อสีกำเกียงหน่อยอ่อนซุ่มสาวตัวฉันคือบุญยั่งนางเฮือนหลังหน่อยความทั้งก่อยใจหน่อยนิ่มนวลลูกอีเมถึงว่าเป็นลูกแท้ๆฉันนี่หักหลายนิ่มนวลชวนชมนี่เป็นลูกบุญธรรมลูกเก็บมาเลี้ยงอีนิ่มนวลน่ะแม่มันสวยอีท้องใบเป็นเซี่ยวกันกับบุญยั่งนี่ล่ะเออออกลูกมาแล้วอีนิ่มนวลเลยหน้าดำไฟหนึ่งมีปานดำอยู่แก้มผัวมันเห็นสันเด้ก็เลยว่าได้ลูกอัปลักษณ์ลูกกาลีบ้านกาลีเมืองผัวมันก็เลยป่ามันเออตัวมันก็เสดอเสดอตายไปจากวันนี้ไปทางไหนทีมลูกไม่เคยเลี้ยงจนว่าไง เออเลี้ยงมาแล้วก็ฮักคือลูกอีหลีลูกแท้ๆนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง
จ้าแม่
อืม ลูกอีหลีก็มีอยู่คือกันได้แต่ผู้ชายอ้อยต้อยเลยนี่หัดลูกหลงมา
แม่จ๋าพ่อจ๋าอิงฟ้า
เออ
ชาลอตแล้วก็
ไหว้จ้าพ่อกับแม่
นั่นคือว่าเตรียมกันมาเนี่ยเอาไหม
ฮะ มึงหยิบซื้อวางยัง
นี่ นี่สาม
โอ้ยจักกันเนาะ
เอาบอกเอาไม่สั่นพ่อจ๋าแม่จ๋าอิงฟ้า
เอาไหมเอาไหม ชาลอ โอปอ
ไหว้จ้าพ่อกับแม่
ไหวจับ
เออ โอ้ยจังสี่แล้วมัน มันล่าดูหลายมันเลยหลงกันไปแล้ว แม่เราบอกเพิ่นว่ามีแต่ผู้ใส่อ้อยตอย ตั้งแต่จะพ่อจ๋าแม่จ๋าลูกหลา
แม่จ๋า ต่อยหน่อยบุษไส้ดอก